สมมติว่าทำเดือนที่แล้วทำสีเข้มมา แล้วพอเอิญมาวันนี้มาเจอคลิปเต แล้วก็เอาสูตรที่ทำสำหรับผมที่เป็นธรรมชาติไปลงบนหัวที่ทำทำเข้มมา มันไม่ติดนะคะ มันจะมันจะติดได้ยังไง เราทาสีดำไปแล้วตรงปลาย เหมือนเรานึกว่ากระดาษอะค่ะ เราทาสีดำบนกระดาษไปแล้ว เราจะเอาสีทองไประบายทับ มันจะขึ้นสีไหมคะ มันไม่ขึ้นนะ เพราะฉะนั้นเนี่ยอย่าเข้าใจผิดเด็ดขาดนะคะ
เรื่องของผม
สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการเรื่องของผมนะคะ รายการที่จะพาคุณไปรู้เรื่องเกี่ยวกับเส้นผมที่คุณอาจจะยังไม่รู้ วันนี้เต้จะหยิบเอาประเด็นของเรื่องปิดผมขาวแบบแฟชั่น หรือปิดผมหงอกแบบสีสว่างมาให้ดูอีกแล้วนะคะ เพราะว่าคลิปตัวนั้นเป็นไวรัลนะคะ คนให้ความสนใจเยอะ แล้วก็สาวๆหลายคนก็ยังไม่ get หรือว่าเต้พูดไม่เข้าใจก็ไม่รู้นะ เพราะว่า มีลูกค้ามาหาเต้ที่ร้านเลยนะ บอกว่า ต้องการปิดผมขาวแบบสว่าง แต่ลูกค้าทำสีสีดำมาเมื่ออาทิตย์ที่แล้วอย่างเงี้ย นั่นคือโจทย์ที่ยากมากนะคะ ก็คือแต่อธิบายอย่างนี้ก่อนสำหรับคนที่ที่ดูคลิปคลิปนั้นไปเนาะ คือเทคนิคในการปิดผมขาวที่เตให้ให้ไปนะมันสำหรับผมที่เป็นผมธรรมชาติ เห็นเห็นผมนางแบบไหมคะ คือเขาไม่เคยผ่านการทำสีมา เตจึงใช้สูตรนั้นทำทำเสร็จปุ๊บเนี่ยมันเลยได้สีที่สวยและสว่าง เพราะว่าตรงปลายเขาไม่เคยโดนสีเข้มมาเลย แต่ของลูกค้าที่มาหาเตหรือว่าของเพื่อนๆที่ทางบ้านที่บอกว่าทำแล้วทำไมมันติดแค่โคนนะคุณเต ก็คือว่าพี่พี่หรือหรือเพื่อนๆนะคะ เคยทำสีเข้มมาถูกไหมทำสีเข้มมา สมมติว่าทำเดือนที่แล้วทำสีเข้มมา แล้วพอเอิญมาวันนี้มาเจอคลิปเต แล้วก็เอาสูตรที่ทำสำหรับผมที่เป็นธรรมชาตินะไปลงบนหัวที่ทำทำเข้มมา มันไม่ติดนะคะ มันจะมันจะติดได้ยังไง เราทาสีดำไปแล้วตรงปลาย เหมือนเรานึกว่ากระดาษอะค่ะ เราทาสีดำบนกระดาษไปแล้ว เราจะเอาสีทองไประบายทับ มันจะขึ้นสีไหมคะ มันไม่ขึ้นนะ เพราะฉะนั้นเนี่ยอย่าเข้าใจผิดเด็ดขาดนะคะ เหมือนเตจะอธิบายไปให้ฟังแล้วนะคลิปที่แล้วโอ้ยคลิปคลิปที่เป็นคลิปติดผมปิดผมขาวเนาะแบบแฟชั่น แต่คลิปนี้เตจะตั้งใจอธิบายเรื่องนี้ให้เข้าใจเลยนะคะ ว่าทำไมทำสีเข้มมา มันถึงทำสีสว่างไม่ติดนะคะ การทำสีเข้มมาไม่ว่าเอ่อทุกคนจะใช้เป็น สีแบบครีม ตัวดีเลยคืออะไรรู้ไหมคะ ที่แบบสระ สระครั้งเดียวอยู่ยันชีวิตเลยนะคะ พวก โอเคอะไรต่างๆเนี่ยนะคะ เวลาเราสระปุ๊บเนี่ย มันจะเกาะบนเส้นผมได้แน่นมั่น ปิดแน่นสนิทเลยค่ะ แน่นจริง ก็คือทำสีไม่ติด ฟอกยังไม่อยากจะออกนะคะ นั่นคือหายนะ สำหรับคนที่อยากจะเปลี่ยนสีผม แต่ถ้าเป็นคนที่ชอบ ฉันชอบสีดำฉันชอบสีเข้มๆฉันมีความสุขกับมันทำเลยทำพวกเอามาสระเองหรือว่าทำสีที่เป็นแบบทำง่ายๆเองแบบเติมสีดำปิดผมขาวเองง่ายๆเลยนะอันนั้นทำได้เลยเต็มที่เต็มสนับสนับสนุนเลยนะเพราะผมผมมันก็ไม่ได้เสียมากแล้วก็มันก็ได้สีที่เราต้องการด้วยนะคะถ้า happy กับมันก็ไปเลยแต่ปัญหาใหญ่ๆของเตที่เตเจอก็คือว่าลูกค้าอยากเปลี่ยนเป็นสีสว่างเพราะอะไรรู้ไหมคะเวลาโคนมันงอกขึ้นมาเนี่ยขาวเด่นมากเด่นกว่าเดิมเยอะเลยค่ะจากที่เคยแบบว่า เออขาวบ้างทองบ้างขาวขึ้นมามันก็ดูแบบไม่ได้ตัดกันเยอะแต่ถ้าทำดำปุ๊บนะ สังเกตตัวเองเลยว่าแบบหนึ่งอาทิตย์นะมันเริ่มงอกขึ้นมาแล้วเป็นแบบ งอกงอกอะค่ะงอกแล้วแบบเป็นตอขาวๆมันก็ดูไม่มั่นใจในตัวเองนั่นก็คืออยากจะเปลี่ยนสีทีนี้การอยากจะเปลี่ยนสีเนี่ยพอเราไปทำสีเองหรือว่าไปเปลี่ยนสีเอาสีใหม่มาลงเนี่ยกลายเป็นว่ามันติดแค่โคนเพราะอะไรถึงมันถึงติดแค่โคนรู้ไหมคะเพราะตรงโคนเราไม่เคยโดนสีเข้มทับไว้ มันถึงติดแค่ตรงโคน สังเกตตัวเองไหมคนที่ทำสีเอง นั่นแหละค่ะคือปัญหาหลักๆแบบใหญ่หลวงกับเตมากและเวลามาที่ร้านเนี่ยเตก็จะมีการแก้ให้แบบแบบสองแบบนะคะแบบหนึ่งคือฟอกทั้งหัวและลงสีใหม่แบบที่สองเตจะเติมสีสว่างให้ที่โคนและตรงปลายเตจะใช้สีบรอนซ์สีบรอนซ์ก็คือสีบรอนซ์ขาวเลยอะสีทองสว่างเลยอะจะใช้ไฮโดรเจนประมาณ เก้าถึงสิบสองเปอร์เซ็นต์ ถ้าผมแข็งแรงก็ใช้ สิบสอง นะคะแต่ถ้าผมแบบไม่ค่อยแข็งแรงแต่ก็ใช้ เก้าเปอร์เซ็นต์ เพื่อดึงสีดำออกแต่ก็ไม่ได้นำพานะคะบางท่านเนี่ยก็จะมีสีหลุดออกมานิดนึงสีสว่างขึ้นไปนิดนึงแต่บางท่านเนี่ยไม่กระดิกเลยแต่ก่อนทำเต้ก็จะแจ้งลูกค้าว่าเราจะเสี่ยงไปด้วยกันไหมคะเราจะเสี่ยงไปด้วยกันก็คือว่า ผลลัพธ์มันออกอาจจะออกมาแบบปลายเข้มโคนสว่างพี่โอเคไหมและพี่ก็อยู่ต่อไปสักอาทิตย์หนึ่งหรือเดือนหนึ่งแล้วพี่ก็มาตัดตรงปลายออกแล้วก็เติมใหม่ไล่ๆเติมสีสว่างไว้ตรงโคนเติมให้มันไล่ลงมามีแบบนี้ประมาณสิบกว่าเคสนะคะที่มาทำกับเตแล้วเตก็แบบทำเทคนิคนี้ให้ถ้าลูกค้าโอเคกับผลลัพธ์แล้วก็เข้าใจที่เตสื่อสารไป <coughs> เตก็จะทำการทำแต่ถ้าใครไม่โอเคก็เตจะให้กลับบ้านไปหรือไม่ก็เติมสีเข้มเหมือนเดิมนะคะ ส่วนใหญ่แล้วคนที่ทำเอ่อไปก็ประมาณ สี่ห้า เดือนก็เริ่มแบบสีเข้มมันก็จะเริ่มไล่ลงมาแล้วทุกครั้งที่มาเติมโคนแต่ก็จะมีการแบบดึงสว่างปลายอีกรอบหนึ่งดึงสว่างปลายอีกรอบหนึ่งเพื่อให้สีตรงปลายมันหลุดมากที่สุดโดยที่เราไม่ต้องฟอกผมทำไมถึงไม่อยากให้ฟอกผมนะคะตัวเลือกของการฟอกผมที่เตบอกว่าตัวอย่างตัวตัวเลือกระหว่างฟอกกับไม่ฟอกนะคะเมื่อกี้ที่เตบอกไปตัวเลือกของการฟอกผมเนี่ยเตจะเอาไว้สุดท้ายเลยเพราะว่า โอกาสฟอกมันที่จะที่จะขึ้นมันก็มีไม่ขึ้นมันก็มีอีกนะถ้าคนที่ทำแบบสมุนไพรจ๋าๆมาเลยอะ ไม่ขึ้นเลยนะคะ ไม่กระดิกเลย ผมไม่ออกสีเลย แล้วก็ด่างด้วยด่างเพราะอะไรเราทำเองเนี่ยเราอาจจะใส่ไม่ทั่ว ตรงที่มันไม่ทั่วหรือว่าสีไม่หนาพอมันก็จะฟอกและขึ้นเร็ว กลายเป็นว่าตรงที่ไหนไม่โดนไม่ค่อยโดนสีกลายเป็นว่าตรงนั้นโดดขึ้นมา โอ้ยงานใหญ่มาก อันเนี้ยแก้ยากมากนะคะ ถ้าใครเคยเจอกับตัวน่าจะเข้าใจดี สีที่ควรระวังเลยสำหรับคนที่ชอบเปลี่ยนสีผมฟังนะคะ เตไม่ได้บอกว่าไม่ให้ใช้แบรนด์พวกนั้นหรือว่าผลิตภัณฑ์พวกนั้นนะ สำหรับคนที่ต้องการเปลี่ยนสีผมบ่อยๆอย่าใช้ อย่าใช้สีที่เป็นสีแบบสมุนไพรหรือว่าสีที่แบบสระเองปิดผมขาว เพราะว่าเวลาคุณจะเปลี่ยนสีเนี่ยมันจะเป็นหายนะเหมือนที่เตบอกไปไว้ข้างต้นแล้วนะคะ เป็นหายนะแบบไหนก็ไปฟังอีกรอบหนึ่งได้นะคะ เวลาเราจะเปลี่ยนสีมันเปลี่ยนไม่ได้มันเปลี่ยนยาก มันมีปัญหาแล้วเราต้องมาจ่ายค่าใช้จ่ายสูงขึ้น แล้วก็เสี่ยงที่จะผมเสียขึ้น แล้วก็โอกาสที่จะทำออกมาแล้วสวยนะก็มีน้อยอีกนะคะ ปัญหาโลกแตกมากเยอะมาก ทีนี้มาดูเออ สมุนไพรด้วยเดี๋ยวพูดแวะถึงสมุนไพรหน่อย สมุนไพรทุกคนเข้าใจว่ามันเป็นออร์แกนิกถูกต้องไหมคะ ถูกต้องค่ะมันคือออร์แกนิก แต่ว่าข้อข้อเสียของเขาคือเขาทำมาจากพวกเอ่อกรดของพวกพืชผักผลไม้ต่างๆ และความเป็นกรดของของพวกนั้นนะคะมันจะเอ่อทำให้ผมเรากระด้าง สังเกตคนที่ทำนะคะ ใครที่เคยทำมา ผมจะแข็งกระด้าง คือเขาจะดีต่อหนังศีรษะและผิวและการสูดดม แต่เขาไม่ดีต่อเส้นผม ไม่ดียังไงคือทำให้ผมแข็งกระด้าง ผมไม่นุ่ม ผมไม่มีน้ำหนักนะคะ แต่ว่าเรื่องเข้าไปในปอดเอยโดนหนังศีรษะเอยอันนั้นเลิศอันนั้นคือเขาไม่มีผลอะไรเขาเหมือนเขาเหมือนเราทาครีมบำรุงเลยอะ่ะเขาดูแลเราดีนะคะ แต่เคมีเคมีทุกวันนี้มัน soft มาก เคมีแบบเบาๆเลยค่ะ มันมีไม่ไม่มีผลกับตับกับไตหรือว่ากับหนังศีรษะเลยบางบางสีบางสีก็ไม่แสบเลย แต่ผมมันจะนุ่มเงากว่า แล้วเวลาเปลี่ยนสีก็เปลี่ยนได้สบายนะคะ ก็ เตหวังว่าจะเข้าใจอยู่ไหมเข้าใจแหละเนาะเพราะว่า เตก็อธิบายเป็นฉากๆเท่าที่เตเข้าใจแล้วนะ อันนี้คือแบบเอามาเรียงให้มันแบบแน่นเข้าไปอีกให้ทุกคนที่เคยทำสีเข้มมาได้เข้าใจนะคะ พยายามเข้าใจนะอย่าอย่าฟังแค่ว่าสูตรนี้ต้องทำได้กับผมฉันฉันต้องเปลี่ยนสีเป็นสีนี้ให้ได้เท่านั้นไม่ใช่นะคะ โอเค เดี๋ยวมาดูผลงานวันนี้ก่อนแล้วเดี๋ยวเตจะมาแจกสูตรการเติมโคน วันนี้จะเป็นการเติมโคนนะคะทำสีแค่ตรงโคนไม่ได้ทำทั้งหัวนะคะ แล้วก็เป็นสีที่ เอ่อปิดผมขาวเช่นเดียวกันนะคะ เดี๋ยวไปดูกันเลยค่ะ คลิปนี้เตจะไม่พูดเหมือนเดิมนะคะเพราะว่าเตใส่เสียงไว้แล้ว เดี๋ยวเปลี่ยน มาไว้ฝั่งนี้ดีกว่า เพราะว่าฝั่งนี้แล้วมันมันเหมือนมันมันติดเรื่องของ backdrop ของ TikTok นะคะ เดี๋ยวมาไว้ฝั่งนี้ ดูกันเลยค่ะ เคสนี้ลูกค้าผมขาวประมาณ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ ไม่ได้แบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ หรือ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ก็คือไม่ได้เยอะมาก แต่ว่าก็กระจัดกระจายอยู่ ทำให้ลูกค้ารู้สึกไม่มั่นใจ ตรงนี้เนี่ยเตเคยทำสีตรงปลายให้ลูกค้าแล้วสังเกตไหมคะว่าตรงปลายน่ะมันสีมันเป็นติดติดสีไปเลย ก็คือว่ามันไม่ได้เหลือผมขาวให้เห็นแล้วนะคะ วันนี้เตก็เลยเติมแค่โคนให้ค่ะ เพื่อไม่ให้ตรงปลายมันเสียนะคะ จากนั้นเสร็จแล้วได้ประมาณนี้เลยค่ะ สีก็จะดูนวลเนียนนะคะ เพราะว่าตรงปลายแต่ก็มีการเคลือบให้เพิ่มอีกนิดนึง ก็คือเอาสีเก่าที่เหลือในถ้วยอะค่ะ คลุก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 ให้ตรงปลายมันนวลไปด้วยกัน สีอาจจะไม่เหมือนกัน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะ แต่ว่ามันก็จะดูกลมกลืนกันไปเหมือนเราได้ทำสีใหม่เลยค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับการเติมโคน สังเกตไหมคะว่ามันก็ไม่ได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ยังมีบางเส้นที่แบบแอบแบบไม่ติดกับเพื่อนขึ้นมาก็มีนะคะ นั่นก็ถอนไปเลยนะคะ พูดเล่นนะคะ มันก็จะดูระเรื่อระเรื่อนะคะ ถ้าดูใกล้ๆด้วยตาเปล่านี่ก็อาจจะไม่ได้เหมือน ร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่ว่าในความเวลาผมขาวขึ้นมันก็ไม่โดดเห็นไหมคะว่ามันไม่โดดเหมือนสีดำ ถ้าเกิดเราทำดำมาโอ้เด่นเลยนะคะ ก็วิธีการผสมของสูตรนี้นะคะ เตใช้สูตรที่เตเคยบอกไปเลยนะคะ ก็คือสีสว่างผสมกับสีเข้ม อัตราส่วนนะคะ ใช้สีสว่างสุดนะคะ พวกสีบรอนซ์อะไรอย่างนี้เลยนะคะ ประมาณอันนี้มันเป็นเติมโคนเนาะ เตก็จะใช้แค่ครึ่งหลอดนะคะ แล้วก็สีดำหรือสีน้ำตาลเข้มเนี่ยใช้ครึ่งของครึ่งหลอดนะคะ สมมติว่าสีนั้นหนึ่งหลอดเต็มๆแบบนี้ สีสว่างหนึ่งหลอดเต็มๆแบบนี้ แล้วก็สีเข้มอาจจะใช้ประมาณครึ่งหลอดนะคะ ใช้ใช้ประมาณครึ่งหนึ่งของครึ่งหลอด อ่ะ มันมีประเด็น คนเอาสูตรนี้ไปทำที่บ้านแล้วมันเข้มไป มีนะคะ มันเข้มไปแล้วก็ไม่ติดสีสว่างเกินไม่ติดสีก็มีอีก มันขึ้นอยู่กับอะไรรู้ไหมคะ ผลิตภัณฑ์ ผลิตภัณฑ์ของผลิตผลนะคะ ก็คือว่าสีบางแบรนด์เตเคยเอามาทดลองนะ เตเคยเอาสีแบบสีน้ำตาลสีดำเข้มๆของหลักสิบบาท หลักแบบว่า เจ็ดสิบแปดสิบ เนี่ยมาทำ แต่ไม่ทำบนหัวลูกค้านะ ทำทดลองของตัวเองเนี่ย ข้าง ข้างหนึ่งคือของผม ผมนั่งแบบหรือว่าเพื่อนเพื่อนที่ร้านนะคะ แล้วก็อีกข้างหนึ่งเนี่ยใช้เป็นตัวแบบของดีเลยพวกเวลล่า พวกสวาร์คอฟอะไรอย่างเงี้ย เอามาลงเทียบกัน ผสมทุกอย่างเหมือนกัน แต่เปลี่ยนแค่ตัวแม่สีดำ รู้ไหมคะว่าเกิดอะไรขึ้น เม็ดสีที่มันไม่ราคาไม่สูงอะค่ะ มันเป็นครีมใสๆ แล้วทีเนี้ยเม็ดสีเหมือนมันไม่แน่นอะ พอมันไม่แน่นปุ๊บเวลาลงบนผมมันไม่ค่อยเกาะ ไม่ติด สีไม่ติดก็คือขาวก็คือขาวเหมือนเดิม <laughs> แล้วก็แต่ว่าตรงที่เป็นตรงที่เป็นดูดสีผมไม่แห้งก็จะดำไปเลย แต่ถ้าเป็นสีที่เป็นพวก Schwarzkopf หรือเวลล่าที่มันเป็นแบรนด์ที่แบบราคาหลักหลายร้อยขึ้นมาเนี่ย มันก็จะมีความแน่นและเม็ดสีมันก็จะเกาะบนผมได้ดีกว่า เตก็เลยคิดว่าน่าจะเป็นที่ผลิตภัณฑ์ด้วยนะคะ ก็อยากให้ทุกคน ลงทุนหน่อยเนาะมันก็จะมีราคาแบบหลักร้อยกว่าบาทก็ได้ พวกลอรีเอา L'Oreal L'Oreal น่าจะขายง่ายกว่า ขายแบบ หาซื้อง่ายกว่าไม่ใช่ขายง่ายกว่า หาซื้อ L'Oreal เบอร์เข้มเลยสีน้ำตาลเข้มหรือสีดำปิดผมขาวมาเลยหนึ่งกล่อง แล้วสีสว่างเนี่ยคุณจะไปใช้เบอร์ลีน่า เอ่อโรแลนหรือใดๆ ไปใช้เลย แล้วมาผสมกับ L'Oreal สีเข้มก็ได้ อันนี้แนะนำแบบ ง่ายๆเลยนะคะ แต่ถ้าใครรู้สึกรู้สึกว่ากลัวมันกลัวมันเข้มไปก็ลดปริมาณลง ก็ใช้เป็นสีสว่างสุดหนึ่งหลอด สมมุติว่าหนึ่งหลอดนะ ก็ใช้สีน้ำตาลเข้มเนี่ยครึ่งของครึ่งหลอดทดลองดูก่อน ถ้าลงแล้วรู้สึกว่ามันแบบสีมันไม่ไม่ไม่นวลเนียนหรือว่าไม่เท่ากับตรงปลายเนี่ย ก็ปรับปรับโทนเนอร์ได้ก็คือใช้สีดำนั่นแหละค่ะ ผสมกับครีมนวดหรือว่าแชมพูก็ได้นะคะ แล้วก็ หมักอีกรอบนึง เพื่อเป็นการโทนเนอร์แก้งานนะคะ แก้งานหน้างานเนาะแต่การเติมโคนของเตเนี่ยเตจะไม่ได้เติมโคนเปล่าๆให้ลูกค้านะคะเตจะเติมโคนให้เสร็จก่อน แล้วจากนั้นเตก็จะเอาสีถ้วยที่เหลือนี่แหละค่ะ มาคลุกตรงปลายเพื่อให้สีผมมันดูแบบ smooth เข้าหากัน ไม่งั้นมันจะดูเป็นข้อตัดกันจนเกินไปนะคะ แล้วก็สีที่ทำใหม่กับสีเก่าเนี่ยความเงามันจะต่างกันสังเกตคลิปที่เตทำให้ดูไหมสีสีผมลูกค้าเนี่ยความเงาของสีที่เป็นทำสีใหม่ตรงโคนมันก็จะมีความเงาแล้วก็ อิ่มสีมากกว่านะคะ แต่เราสระไปประมาณสักอาทิตย์หนึ่งก็ทุกอย่างเหมือนเดิมค่ะ สำหรับการเติมโคนก็สักหนึ่งเดือนครึ่งเป็นต้นไปนะคะ อย่าถี่กว่านั้นหรืออย่าเร็วกว่านั้นนะคะ แต่บางคนอาจจะแบบว่าไม่ถึง สอง อาทิตย์ก็ต้องมาเติมแล้วนะคะ ก็มาเติมได้ค่ะ สีที่ร้านของเตจะใช้เป็นออร์แกนิก แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ ส่วนใครที่อยากได้ออร์แกนิก ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยมันมีนะ แต่ว่าสีมันไม่สวย สีมันติดทอง ติดส้ม มันดูแบบไม่แพง ก็เลยไม่ได้ใช้นะคะ แต่ถ้าใครอยากจะใช้ก็ใช้ได้นะคะ สำหรับ อี พี นี้หมดแล้วค่ะ พูดหมดเปลือกเลยนะคะ ขอบคุณสำหรับคอมเมนต์ ขอบคุณสำหรับผู้ติดตามนะคะ ขอบคุณยอด เอ่อ Subscribe ต่างๆ ขอบคุณยอดแชร์ แล้วก็ขอบคุณลูกค้าที่มาจาก YouTube ทุกๆท่านนะคะ ที่อุตส่าห์บุป่าฝ่าดงมาจากระยองก็มี มีไกลสุดก็คือ สกลนคร ศรีสะเกษนะคะ ต้องขอบคุณมากๆค่ะที่อุตส่าห์มาหาเตนะคะ ยังไงเตก็จะดูแลเต็มที่ แล้วก็สำหรับ อี พี นี้ก็หวังว่าทุกคนจะได้ความรู้ไปไม่มากก็น้อยนะคะ แล้วก็ลองไปทำเอง ทำเองมีผลลัพธ์ยังไงก็มาบอกเตได้นะคะ บางคนก็บอกว่าสวยจังเลยค่ะ บางคนก็บอกว่า มันเข้มไป มันไม่ได้อย่างนั้น มันไม่ได้อย่างนี้ ต้องขอโทษด้วยนะคะ บางทีเตก็อยากให้ ใช้วิจารณญาณเองด้วย แล้วก็ให้เข้าใจว่าสีแต่ละแบรนด์มันไม่เหมือนกัน แบรนด์นั้นดี แบรนด์นี้ดี เราต้องลอง ลองเองเลยค่ะ ถ้าไม่มี ถ้าไม่อยากลองเองก็ชวนเพื่อนมาลองนะคะ ป้ายหัวเพื่อนเล่นไปเลยค่ะ สำหรับ อี พี นี้ขอบคุณทุกคนที่ดูจนจบนะคะ ขอบคุณมากค่ะ